ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍຮອດແລ້ວເນາະ ສາວແວວກໍໄດ້ໄປໄຫວ້ພະເຈົ້າທ້າວເວດສຸວັນ ແລ້ວກໍຫຼວງພະຍານາກ ຫຼວງປູ່ພະຍານາກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແລ້ວກໍກັບພະພຸດທະຮູບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄົນກໍມາຫຼາກຫຼາຍຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າສາວແວວກໍໄປໄຫວ້ແລ້ວ ແລ້ວກໍຊິມາຖ່າຍຄລິບໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງນຳກັນເນາະ ເພາະວ່າຕອນໄຫວ້ນະບໍ່ໄດ້ຖ່າຍ ບໍ່ມີຄົນຈັບກ້ອງໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພຸ້ນ ທາງນັ້ນກໍວັງເສີມດວງບາລະມີເນາະ ພຸ້ນພີ່ນ້ອງ. ຄົນຫຼາຍຫຼາຍ ລໍຄິວກັນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາວແວວໄດ້ຄິວທີ 32 ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄົນມາຫຼາຍແຮງອີ່ຫຼີ. ດຽວສາວແວວຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເລາະເບິ່ງຮອບໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບ່ອນເພິ່ນໄປໄຫວ້ພະພຸດທະຮູບ ວັງທ້າວເວດສຸວັນ ຫຼວງປູ່ພະຍານາກເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄົນປ້າ ລົດໃຫຍ່ຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນມາຫຼາຍຫຼາຍ. ດຽວມາແຕ່ຂຶ້ນຈະກິນໄອຕິມພີ່ນ້ອງ. ດຽວໃຫ້ນ້ອງຊາຍເພິ່ນຈັບກ້ອງໃຫ້ເນາະ. ອັນນີ້ກໍບ່ອນເພິ່ນຊື້ຂັນໄປບູຊາເນາະພີ່ນ້ອງ. ວັດເພິ່ນນີ້ກໍກວ້າງພີ່ນ້ອງ. ສາວແວວໄດ້ໄຫວ້ແລ້ວກໍແຕ່ຊິວ່າຊິມາຖ່າຍຄລິບໃຫ້ໄດ້ເບິ່ງນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄັ້ງແລກທີ່ມາສາວແວວກໍໄດ້. ກາບສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ກາບສະບາຍດີອີກເທື່ອໜຶ່ງເດີເນາະ. ສາວແວວກະມາຮອດວັດແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະໄດ້ໄປບູຊົມບູຊາເພິ່ນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເພາະວ່າຕອນນັ້ນບໍ່ມີໃຜຈັບກ້ອງໃຫ້ ແຕ່ກະຊິມາຖ່າຍຄລິບ ອັດຄລິບໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ເຫັນນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະມາມື້ນີ້ກະພໍດີຮອດ 10 ໂມງປາຍ ຊິເຂົ້າ 11 ໂມງເລີຍ ເຂົ້ານ້ຳກໍທັນໄດ້ກິນເນາະ. ກະຊິພາເພື່ອນພີ່ນ້ອງໄປເລາະເບິ່ງນຳພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາຄັ້ງແລກເນາະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ວັດມະຫາໂຊກ ຢູ່ດົງເຫັນ ເມືອງອຸທຸມພອນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າຊັ້ນເຮົາໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍເນາະ. ເພິ່ນຊິມີໜອງ ເພິ່ນຊິມີໜອງນ້ຳເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ພະຫຼວງປູ່ພະຍານາກເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນເຮັດງາມຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັ້ງແລກທີ່ມາເນາະ. ເຂົ້າຢາກແລ້ວບໍ່ເທົ່າເດີມ?
ຢາກແລ້ວ
ຢາກເຂົ້າແລ້ວເພິ່ນວ່າເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວຖ່າຍຄລິບແລ້ວກໍຂຶ້ນໄປພັກຜ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ມີເຂົ້າ ເພິ່ນບໍ່ມີອາຫານການກິນຂາຍຢູ່ວັດເນາະ. ດຽວຊິຊື້ກະແລັມກິນເນາະ.
พี่น้องงามอยู่บ่พี่น้อง เบิ่งเพิ่นพาพี่น้องชมวิวบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ แดดจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็คนบูชมบูชาก็บางแล้วพี่น้อง ตอนสาวแววบูชาคนหลายหลาย เพิ่นก็เฮ็ดกรุ๊ปเฮ็ดหมวก คือเห็ดปวกแท้นี่เด้อ เฮ็ดกรุ๊ปเฮ็ดหมวก เห็ดปวกแท้นี่ นี่เลยพี่น้อง ไปบูชมบูชาเนาะพี่น้องเนาะ ของปู่พญานาคพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดสร้างงามขนาดพี่น้อง กว้างงามขนาดเลย เห็นเบิดคักอยู่บ่ งามอยู่บ่ มาบูชมบูชาเด้อเนาะพี่น้อง ขอพรนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย หลวงปู่พญานาคเพิ่นศักดิ์สิทธิ์เนาะ เพิ่นซาเพิ่นลือกันพี่น้อง อยู่ที่บ้านหนองเห็นเนาะ อยู่ที่หนองเห็นนี่แหละ เพิ่นว่าประมาณนี้แหละ สาวแววครั้งแรกมาเนาะพี่น้อง อยู่วัดมหาโชคเด้อเนาะ แม่สาวแววก็ได้กราบไหว้เพิ่นเรียบร้อยแล้ว ขอพร เห็นคักอยู่บ่เด้อ มืดไปจ้ะ แจ้งอยู่บ่ อันนี้แหละพี่น้อง อีกบ่อนหนึ่งเนาะ อันนี้เนาะ คือปู่พญานาคเพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่อนพุ้นก็เป็นพระพุทธรูปเนาะ เดี๋ยว กินกล้องให้พี่น้อง FC เพิ่นเบิ่งนำแน่ ความยาวความกว้างเนาะ คักหลายพี่น้องเอ้ย เพิ่นงามเนาะ มีสอง หลวงปู่พญานาคมีสององค์เนาะพี่น้อง สีชมพูกับสีฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ งามหลายพี่น้องเอ้ย ไปสิพาไปเบิ่งพระพุทธรูปเนาะ เพิ่นอยู่ทางพี้เลยพี่น้องเอ้ย เลยพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือพระพุทธรูปเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นได้ก่อได้สร้างเป็นวัดเป็นพระใหญ่เนาะ กะทางพุ้นน่ะเป็นท้าวเวสสุวรรณเนาะพี่น้องเนาะ พระท้าวเวสสุวรรณทางพุ้น เดี๋ยวสาวแววก็สิไป สาวแววกราบเบิดแล้วเนาะพี่น้อง เหลือแต่ว่ายังบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เห็นนำกันเนาะ ก็สิมาถ่ายคลิปให้เห็นนำกันพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกที่มาเนาะ บรรยากาศวิวงามพี่น้องเอ้ย ไผอยากมาบูชมบูชามาไหว้มาได้เด้อเนาะพี่น้องเนาะ คนก็บ่หลายปานใด แต่ว่าสิหลายแน่นก็คือต่อบัตรคิวเสริมดวงพี่น้องเอ้ย อยู่ทางพุ้นเนาะ ทางนี้มากราบไหว้กับแดดแฮงพี่น้องเอ้ย คนเพิ่นก็ยังบ่ค่อยได้ออกมาเนาะ เพราะมันแดดโพดพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งท้าวเวสสุวรรณพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นได้บูชมบูชาและเพิ่นเฮ็ดหยังแน่เนาะ เดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งนำกันเลย
ถ่ายรูปให้เด้อ เฮ้ย บัด
สิถ่ายรูปให้ก็ เพิ่นจะมีบ่อนเขียนขอพรหน่อย เขียนแบบชื่อเสียงพรที่เฮาสิขอเนาะ พระพุทธเจ้าเขียนขอพรเพิ่นเนาะ เห็นบ่ นี่พี่น้อง ที่เพิ่นไหว้พระท้าวเวสสุวรรณก็ใส่ดอกไม้สีแดงเนาะ มีบ่อนเขียนขอพรเนาะ เพิ่นก็สิเป็นเจ้ย เป็นกระดาษฝ้ายเนาะพี่น้อง แล้วก็สิมัดไว้เนาะ เดี๋ยวสิจับกล้องเด้อ นี่เลยพี่น้อง อันนั้นเป็นบ่อนที่ขอพรแล้วก็เขียนเนาะพี่น้องเนาะ เขียนแล้วก็มัดไว้พี่น้องเอ้ย ขอพรนำท้าวเวสสุวรรณเพิ่นเนาะ เพิ่นศักดิ์สิทธิ์พี่น้อง มาทางนี้ก็พุ้นแหละ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ฝนตกห่ำมามื้อนี้ก็ได้ เพื่อฮอดนี่ โอ้ ไกลหลาย ประมาณ 40 50 กิโลพี่น้องเอ้ย เพื่อมาฮอดนี่ ไกลหลายพี่น้องเอ้ย สาวแววกับมือบาดนำ มือบาดพี่น้องเอ้ย <laughs> ลูบค้องเพิ่นมือบาดมือโพงเนาะ วิวบรรยากาศดีหลายพี่น้องเอ้ย น้องชายเพิ่นได้ถ่ายรูปให้เพิ่น สาวแววก็สิได้ถ่ายรูปให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งทางเทิงเนาะ หม่องเพิ่นเสริมดวงบารมีพี่น้องเอ้ย สาวแววมื้อนี้ก็บุญฮอดจอดถึงที่ได้มาฮอดมาถึงวัดมหาโชคเนาะเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ บ่อนศักดิ์สิทธิ์เพิ่นซาเพิ่นลือพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะ เดี๋ยวจบกล้องก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งทางเทิงพู้นแหละ เพิ่นเสริมดวงบารมีเนาะพี่น้องเนาะ พู้นแหละ ทางเทิงพู้นแหละ คลิปนี้กะสิขอนั่งพักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ย เมื่อยหลายบ่เท่าเดิม
เมื่อย
แดดเนาะ หน้าดำหน้าแหล่เบิดพี่น้อง เหื่อแตกเหื่อแตนออก กะสิขอพักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งทางเทิงเนาะ ทางเทิงว่าเพิ่นเสริมดวงบารมีพู้นแหละ นี่เลยพี่น้อง ขึ้นมาทางเทิงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทางเทิงวัด ซื้อกินกะแลมตอนไหน
แต่ตอนนั้นพุ้น
มื้อนี้ มื้อนี้นะ คือว่าเงินลูกกูจ้ะ
มึงอยู่ มึงคือมา มาตั้งแต่
แดดหลายพี่น้องเอ้ย นี่ก็บ่อนนั่งหลิ้นเซาฮ่มเนาะ เซาเย็น เอาพี่อ้ายขึ้นไป คนเพิ่นกำลังเมือนำแน่เนาะพี่น้อง เพิ่นหิวข้าวพี่น้องเอ้ย
หิวข้าวต้อง
แม่น ตอนนี้สาวแววก็ยังหิวข้าวอยู่ เพิ่นเมื่อยพี่น้อง พู้นเนาะ บางรูปของเนาะพี่น้องเอ้ย ของใหญ่พี่น้องเอ้ย บ่อนหั้นก็แม่นบ่อนเพิ่นเบิ่งดวงเนาะ ดูดวงพี่น้องเอ้ย บ่อนหั้น นี่ก็บ่อนรูปของ ป้าโต สาแหละ ตะวันนา สบายดีเด้อ
โอ้ สบายดีอยู่แม่แพร
โอ้ หิวข้าวบ่
หิวข้าวตอนนี้ค่ะ
หิวข้าวแฮงพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนก็ฮ้อน
กินกะแลมแทนข้าวสิอิ่มอยู่บ่เนาะ
มันก็บ่อิ่มคือข้าวเลยเนาะ อันหนึ่ง
หิวข้าวแล้วบ่ อยู่วัดนี่เพิ่นบ่มีแนวขายเนาะ ขายอาหาร ถ้าเพิ่นมีเฮ็ดอาหารขายคือสิได้ขายดีอยู่ดอก เขาเอื้อยได้ทำไปไส เออ ยังรอคิวอยู่พุ้น
ใส่แขนยาวก่อน
บ่อนเสริมดวงพี่น้องเอ้ย หน้าแหล่หน้าดำเบิดเลยนี่
โอ้ย หน้าแหมแก้ม
หน้าแหมแก้มไหม้เบิดเลยพี่น้องเอ้ย 40-50 หลักพุ้นจักเนาะ 40-50 กิโลพุ้นจักแล้ว คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้อง สาวแววก็สิขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อน เพราะว่าสิได้จบคลิปก่อน เพราะว่าแบตก็สิเบิดพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์ก็ฮ้อนตากแดดหลายเนาะ <laughs> โดยเนาะพี่น้องสาวเวียวกาได้ถือโอกาสมาท่องเที่ยวมาหลิ้นมาไหว้พระพุทธรูปหลวงปู่เนาะพี่น้องมาวัดมหาโชคเนาะมาไหว้พระท้าวเวสสุวรรณพี่น้องเอ้ยพระพุทธรูปเนาะ ก็มีความสุขหลายพี่น้องเอ้ยได้มาสร้างบุญทำทานมื้อนี้เนาะสร้างบุญกุศลพี่น้องจังใดก็ คลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันในคลิปต่อไปเด้อสาวเวียวก็ต้องขอบคุญขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้มาโดยตลอดและเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้มาโดยตลอดเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน <laughs> บ๊ายบายกันแล้วพี่น้องสาวเวียวสิขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องบ๊ายบาย